สวัสดีครับนักเรียนครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คือวิดีโอสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เรื่องของการสร้างนวัตกรรมพลังงานในหัวข้อการสร้างโมเดลสมาร์ทฟาร์มจำลองโดยใช้แหล่งพลังงานที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งคุณครูจะพาให้นักเรียนไปดูวิธีการเรียนตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ ว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ในการศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการสร้างโมเดลสมาร์ทฟาร์มนะครับ การสร้างโมเดลสมาร์ทฟาร์มจำลอง นะครับ ที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เป็นแหล่งพลังงานนั่นเองนะครับ นะ วันครูก็จะแชร์หน้าจอให้นักเรียนดูนะครับ วิธีการ ครับ นะครับ หน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ดูจากคู่มือก่อนนะครับ ในส่วนของคู่มือเนี่ยนะครับ อันนี้คือเรื่องของเว็บไซต์นะครับ เราจะมีเนื้อหาอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือในส่วนของเว็บไซต์ที่เป็นเนื้อหาความรู้ต่างๆ ด้านของโซลาร์เซลล์และก็พลังงาน ส่วนของความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสมาร์ทฟาร์มจำลองนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ ในส่วนของการสร้างโมเดลจำลองนะครับ เป็นส่วนที่ 2 นั่นเองนะครับ อันนี้ในส่วนของคู่มือก็จะมีเรื่องของหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีวิธีการเข้าเว็บไซต์นะครับ นักเรียนสามารถพิมพ์เข้าไปโดยใช้ชื่อเว็บนี้นะครับ หรือไม่ก็สแกน QR code โดยใช้มือถือสแกนก็จะปรากฏหน้าเว็บไซต์ในลักษณะนี้ครับ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปเรียนเนื้อหาต่างๆนะครับ นักเรียนจะต้องดู วิธีการใช้งานเบื้องต้นจากคลิปแนะนำก่อนเรียนนะครับ นักเรียนต้องเข้าไปคลิกตรงลูกศรแดงนี้ก่อนนะครับ เมื่อเรียนรู้จบแล้วนักเรียนก็ไปเรียนรู้เนื้อหาทั้งหมด นะครับ เนื้อหาทั้งหมดนะเมื่อศึกษาแล้วก็จะเข้าไปศึกษาเนื้อหาทั้งหมดตามหัวข้อหมายเลขที่ครูได้ทำหมายเลขเป็นเครื่องหมายเอาไว้นะครับ 1 2 3 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในแต่ละเนื้อหาก็คือความรู้ที่จะใช้ในการสร้างโมเดลสมาร์ทฟาร์มนั่นเอง นะครับ ในแต่ละเนื้อหานั้นถ้าสมมตินักเรียนไม่ค่อยเข้าใจหรือยังมีความเข้าใจ น้อยนะครับ นักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ในส่วนของวิดีโอเพิ่มเติมในเรื่องนั้นๆนะครับ เมื่อนักเรียนได้ศึกษาทั้งหมดจบแล้วนะครับ นักเรียนก็มาดูตัวอย่างของโมเดลต้นแบบ ซึ่งคุณครูได้ทำเป็นตัวอย่างไว้ให้นักเรียน เพื่อความง่ายแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ ในการสร้างโมเดล นะครับ นักเรียนก็สามารถดูตัวอย่างและศึกษาทำตามได้นะครับ เป็นตัวอย่างของนักเรียนเองเป็นชิ้นงานของนักเรียนเองนั่นเองนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการใช้งานทั้งหมดนั้นนะครับ ครูจะเก็บเอาไว้ให้ ในหัวข้อเรื่องของคู่มือการใช้งานนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหัวข้อใดสามารถดูคู่มือได้ทั้งหมด เมื่อเรียนทั้งหมดจบแล้ว นักเรียนก็ต้องมาทำแบบประเมินนะครับ มาทำแบบประเมินในเรื่องของการสร้างสมาร์ทฟาร์มของนักเรียนนะครับ ในหัวข้อสุดท้ายนั่นเองนะครับ นะครับเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ทั้งหมดแล้วนะครับในส่วนของการสร้างโมเดลสมาร์ทฟาร์มนั้นนะครับต้นแบบนั้นนะครับคุณครูก็จะให้ หลังจากศึกษาแล้วคุณครูก็จะให้ ชุด box set นะครับเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ได้ทำโมเดลนะครับซึ่งมันก็จะเหมือนกับในส่วนของคลิปวิดีโอที่อยู่ ในหัวข้อนี้นะครับนักเรียนก็สามารถทำ นะครับและศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับในกรณีที่มีการสร้างและหัวข้อใดนักเรียนไม่เข้าใจนะครับนักเรียนสามารถสอบถามคุณครูที่ดูแลหรือคุณครูผู้สอนได้ตลอดเวลานะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับเรียนรู้ศึกษานะครับ ทั้งหมดนะครับเนื้อหาทั้งหมดตามหัวข้ออย่างละเอียดถี่ถ้วนและทำตามขั้นตอนนะครับ ในส่วนของรายละเอียดอุปกรณ์นะครับคุณครูก็จะให้ box set ไว้ตามรายการดังนี้นะครับนักเรียนก็สามารถเอาไปประกอบเป็นขั้นตอนสุดท้ายได้นะครับขั้นตอนนี้คือตัวอย่างนะครับที่คุณครูได้ทำไว้นะครับก็ขอให้นักเรียนได้ศึกษาเนื้อหาทั้งหมดนะครับให้เกิดความรู้สูงสุดในเรื่องของพลังงานต่อไปครับสวัสดีครับ